คุณสิงโตสวัสดีครับพี่สิงโตขอให้ มีความสุขเยอะๆบ่อยๆนะครับ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมีคนรักเยอะๆเหมือนทุกวันนี้นะครับ หรือไม่ก็มากขึ้นไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะ
สุขสันต์วันเกิดพี่สิงโตนะครับ ขอให้พี่สิงโตมีความสุขมากๆในวันเกิดนะครับ ก็ขอให้พี่สิงโตเต็มไปด้วยคนที่รักนะครับรายล้อมนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีช่วงเวลาดีๆนะครับ แล้วก็ได้ทำสิ่งที่อยากทำนะครับ ผมขอให้มีเวลาพักเยอะๆ แล้วก็ ไม่เครียดนะครับผม ก็ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ ไว้เจอกันสุขสันต์วันเกิดครับ
สวัสดีพี่สิงโตนะครับผม Happy Birthday นะครับก็แก่ขึ้น1ปีแล้วนะครับผมก็ขอให้เป็นอีกหนึ่งปีที่ดีสำหรับพี่สิงห์นะครับผมเนี่ยก็เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆนะครับพี่เนี่ยก็มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้เป็นนานๆนะครับผมไว้เจอกันนะครับ
ราชสีห์เจ้าป่า วันเกิดอีกรอบแล้วนะอวยหัวฟูมากเลย เป็นวันเกิดปีที่เท่าไหร่เราไม่รู้ แต่ปีนี้ขอให้มีความสุขเหมือนเดิม แข็งแรงเหมือนเดิม หล่อขึ้น โตขึ้น ล่ำขึ้น น่ารักแบบนี้ไปตลอดนะจ๊ะ คนดี Happy Birthday นะครับ สิงโต
สวัสดีครับพี่สิงโตครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday นะฮะผู้ขอให้พี่สิงโตมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆนะครับรอติดตามผลงานพี่สิงห์ทุกๆเรื่องเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ Happy Birthday นะครับ
Happy Birthday นะครับคุณสิงโต Happy Birthday อีกปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขอให้สิงโตมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของสิงโตนะครับ ยังไงก็ ฝากความคิดถึงนะ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ แต่ยังไงก็ฝากความคิดถึงไปนะครับ ขอให้มีผลงานดีๆออกมาอีกนะครับ เป็นกำลังใจให้มีความสุขมากๆจ้า
สวัสดีครับพี่สิงห์
สวัสดีครับพี่สิงโตคุณลุงสิงโต
อุ้ยเป็นคุณลุงเลยเหรอ
ใช่เป็นคุณลุงแล้ว
ตายแล้วเป็นคุณลุงแล้ว
ใช่แล้ว
โอ้ย
วันนี้เราเจอภาพคุณลุงในสมัยเด็กด้วยเราก็เลยอยากจะมาบอกว่า Happy Birthday นะคะมีความสุขมากๆนะครับคุณลุง
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคุณลุง
ใช่เลยครับ
แล้วก็ถ้าเข้าเกมก็ชวนได้นะครับคุณลุง
ใช่หรือว่าถ้าเล่นเกมก็ขอให้สนุกนะครับแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็เลิกเติมเกมได้แล้วจุ๊บๆ
บ๊ายบายเจอกันครับ
Happy Birthday นะครับพี่สิงห์ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของพี่นะครับผมแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ มีบ้านมีรถมีทุกอย่างแล้วก็ขอให้ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับผมแล้วก็พี่เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากๆก็มาถ่ายรูปให้ผมบ่อยๆนะครับบ๊ายบาย
Happy Birthday นะครับ สิงโตปีนี้ก็ 40 แล้วเนาะ หยอกหยอกหยอก มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยแบบนี้ตลอดไปแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับผมรวมถึงแฟนคลับด้วย มีแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับผมแต่เรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าน้องสิงโตเนี่ยเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้ว แล้วก็นิสัยดีด้วย ยกเว้นห้องสีแดง เออ <laughs> หยอกมีความสุขมากๆนะครับ
Happy Birthday นะคะพี่สิงโตขอให้พี่สิงห์นะคะ happy ตลอดทั้งปีเลยแล้วก็ขอให้พี่สิงโตสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้มีแต่คนรักแบบนี้ยิ่งๆขึ้นไปเฮงๆปังๆนะคะคิดถึงนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday นะสิงโตก็เป็นอีกปีแล้วที่ได้ Happy Birthday สิงโตแบบนี้นะก็ขอให้สิงโตมีคนรักคนชอบคนชื่นชมเยอะๆ เหมือนที่ผ่านมาเลย ขอให้ซีรีส์ประสบความสำเร็จ ขอให้สิ่งที่อยากทำสิ่งที่คิดทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จมีสุขภาพกายและใจแข็งแรงนะ แล้วก็ไว้เดี๋ยวนัดเจอกันบ้างนะจ๊ะ
พี่สิงห์ครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ ก็ขอให้พี่สิงห์มีความสุขมากๆนะครับ น้องเกรซคนนี้จะเป็นกำลังใจและก็เอาใจช่วยให้พี่สิงห์ในทุกๆ9 เดือนของพี่สิงห์เลยนะครับ ขอให้ผลงานของพี่สิงห์ปังๆเฮงๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ พี่สิงห์ สุขสันต์วันเกิดครับ
สวัสดีครับ พี่สิงโต Happy Birthday to you to you นะครับ ขอให้พี่สิงโตมีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยมีความสุข สุขสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะครับ แล้วก็ยินดีดีใจมาก ๆ ที่ได้ร่วมงานครับหวังว่าเราจะโคจรมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ Happy Birthday มีความสุขมากนะครับ แล้วก็ อย่าไปล้มไหนนะครับพี่ครับ
สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับ สิงโตครับ ก็สิงโตถือว่าเราก็ เรียกว่าโตมาด้วยกันนะครับผมก็ปีนี้ก็ขึ้นเลข3นะครับผม31ซะด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ ขอให้มีความสุขนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้มีคนรักเยอะๆเลยแต่ก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ผมยังไงก็ว่างๆก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะรักนะครับบ๊ายบาย
Happy Birthday ครับพี่สิงโต ขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสุขใจ งานปังเงินปัง มีคนรักทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ขอให้มีแฟนคลับเยอะๆขึ้นไปอีกนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ Happy Birthday ครับ
สวัสดีครับพี่สิงโตครับผม Happy Birthday นะจ๊ะ ขอให้มีความสุขมากครับสุขภาพแข็งแรงมากๆขอให้ ถ่ายรูปสวยๆซึ่งตอนนี้ก็สวยมากๆอยู่แล้วมาถ่ายมาด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่สิงห์ Happy Birthday นะครับ ขอให้ปีนี้เนี่ยมีความสุขมากๆ มีแต่คนรักเยอะๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผม แล้วก็ขอให้อยู่กับพวกเราไปนานๆนะจ๊ะ ขอให้ ทำงานมีความสุข แล้วก็ ขอให้เราเจอกันบ่อยๆนะพี่ เจอกันครับ
พี่ SingtoPrachaya ครับ Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผม เราเจอกันมาก็ตั้งแต่เรื่อง Shadow อะเนาะแล้วก็ดีใจที่ได้มาอยู่GMMTV ด้วยกันนะครับผม ขอให้พี่สิงโตมีความสุขมากๆพูดไปแล้วเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ หวังว่าจะได้เจอกันในซีรีส์สักเรื่องนะครับพี่ Happy Birthday ครับ
สวัสดีครับพี่สิงโตสุขสันต์วันเกิดนะครับ ปีนี้มีความสุขมากนะครับ ผมอยากได้อะไรขอให้สมหวังทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปสวยอยู่แล้ว ถ่ายรูปสวยยิ่งยิ่งขึ้นไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ Happy Birthday นะคะ น้องสิงโต ได้อวยพรทุกปีเลยดีใจจังเลยค่ะ ก็ขอให้น้องนะมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่อยากจะทำแล้วก็ตั้งใจจะทำก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ คิดถึงเสมอนะคะ